สวัสดีค่ะ ออนนะคะกับต้นไผ่ค่ะ ต้นไผ่สวัสดีครับหรือยังลูกไหนสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> ค่ะวันนี้ออนก็จะมาทำเมนูเป็น Mr. ไข่ตุ๋นนะคะ เป็นสำหรับต้นไผ่เพราะว่าต้นไผ่เป็นเด็กที่ทานยากนิดนึง แล้วก็ชอบทานอะไรนิ่มๆ แล้วก็ตอนที่เขาเด็กๆเนี่ยค่ะเขาไม่สามารถทานไข่ขาวได้ เพราะฉะนั้นส่วนมากเด็กทุกคนหมอก็จะบอกไว้ว่าระหว่าง 6 เดือน ไม่เกิน 1 ขวบเนี่ยค่ะไม่ควรที่จะทานไข่ขาว วันนี้อันก็จะทำเป็น Mr. ไข่ตุ๋นแต่เป็นไข่แดงนะคะ ค่ะส่วนผสมนะคะก็มีไข่ไก่ ซึ่งออนอาจจะเอาเฉพาะไข่แดง แล้วก็จะมีผักก็จะมีผักโขม มีแครอทนะคะ แล้วก็มีหอมหัวใหญ่ ออนจะหั่นซอยเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็จะมีเต้าหู้ไข่ ออนจะใช้เต้าหู้ไข่เนี่ยเพื่อพัฒนาการที่ดีของลูกเนี่ยค่ะ ออนจะหั่นชิ้นใหญ่หน่อย เพื่อที่จะทำให้เขาใช้มือในการที่จะจับเต้าหู้ใส่ปากเองอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีน้ำซุปค่ะ น้ำซุปของออนจะพิเศษหน่อยตรงที่ว่าออนจะตุ๋นประมาณ 1 วัน ออนจะใส่เกลือลงไปในน้ำซุปด้วย แต่ออนจะไม่ใส่เกลือลงไปในอาหารที่ออนกำลังจะทำให้ลูก เพราะว่าความจริงเกลือในน้ำซุปออนจะใส่ไปมันจะมีปริมาณที่น้อยมาก เพราะออนไม่อยากให้ลูกเนี่ยค่ะทานอาหารที่ปรุงแต่งมากเกินไปค่ะ ที่ทำนะคะก็เริ่มตอกไข่แล้วออนก็จะแยกไข่เอาเฉพาะแต่ไข่แดง มีเทคนิคนิดนึงนะคะ ก็คือไข่เนี่ยค่ะถ้าจะทำให้แยกไข่ขาวไข่แดงง่ายเนี่ยควรจะต้องเป็นไข่ที่สดใหม่ สามารถจะแยกไข่ขาวไข่แดงออกจากกันง่ายมาก และไข่ก็จะไม่แตกนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะออนก็จะเอาไข่แดงเนี่ยค่ะ2ฟองที่ออนใช้อ่ะตีด้วยส้อม แล้วออนก็ค่อยๆเติมน้ำซุปไปทีละนิดทีละนิดทีละนิด หลังจากนั้นออนก็จะ หั่นเต้าหู้ แล้วก็ใส่ในถ้วยที่เราจะใส่ไข่ตุ๋นนะคะ แล้วก็ออนจะเอาแครอทผักโขม แล้วก็หอมหัวใหญ่ที่ออนเตรียมไว้ใส่ลงไปในไข่ตุ๋นที่ออนคนเสร็จแล้ว แต่มีเทคนิคนิดนึงก็คือตอนเวลานึ่งเนี่ยค่ะ ถ้าอยากที่จะให้ไข่ตุ๋นน่ะเนื้อเนียนเหมือนไข่ตุ๋นญี่ปุ่น ควรที่จะต้องตักฟองออก เพื่อที่จะทำให้ไข่ตุ๋นเนี่ยค่ะ เวลาที่นึ่งแล้วอ่ะจะไม่มีฟองอากาศ และจะทำให้เนื้อเนียน หลังจากนั้นออนก็จะเอาไปใส่ลงไปในชามที่ออนใส่เต้าหู้ทิ้งไว้อะค่ะ แล้วก็พร้อมนึ่ง แล้วควรจะใช้ไฟอ่อนที่สุด เวลานะคะ โดยปกติแล้วอะค่ะ ออนก็จะใช้ประมาณ 30 นาที เพราะว่าออนจะใช้เวลาที่ต่ำสุด ออนจะต้มน้ำให้เดือด หลังจากนั้นออนจะเบาไฟให้อ่อนสุด แล้วก็ใช้ไอน้ำจากข้างล่างเนี่ยค่ะ ค่อยๆทำให้ไข่ตุ๋นน่ะสุกทีละนิดทีละนิด ออนก็จะได้ไข่ตุ๋นที่เนียนนุ่ม แล้วก็คล้ายๆกับไข่ตุ๋นญี่ปุ่น อย่างต้นไผ่เป็นเด็กทานอาหารยาก เวลาทานไข่ตุ๋นเนียนๆอย่างเงี้ยค่ะ เขาสามารถทานได้หมดชามเลยค่ะ ค่ะ ถ้ายังไงออนขอตัวไปป้อนต้นไผ่ก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ เราเจอกันทุกวันศุกร์ทุ่มหนึ่งนะคะ และรอบหน้าออนจะมาสอนวิธีทำน้ำซุปเข้มข้นสำหรับลูกๆ คุณหนูๆทุกคนนะคะ ยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย ต้นไผ่บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ